สวัสดีค่ะนะคะวันนี้หนึ่งมีสินค้ามานําเสนอตัวหนึ่งนะคะซึ่งอ,อ,อยากให้เพื่อนๆนะคะสำหรับใครเนี่ยที่มีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่ายนะก็คือหนึ่งขอนําเสนอตัวไฟตวัวีนะ,ะซึ่งตัวนี้หนึ่งลองใช้เองนะคะก็คือจากเดิมเมื่อก่อนเนี่ยหนึ่งจะเป็นคนที่ระบบขับถ่ายไม่ปกตินะก็คือ<ธ> <ita> อาทิตย์หนึ่งเนี่ยหนึ่งจะเข้าห้องน้ําอยู่แค่ประมาณ2ครั้งนะ,ะซึ่งมันทําให้ตัวเองเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันอึดอัด นะคะแล้วก็มันไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวนะแต่พอหนึ่งได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไฟโตว,วีตัวนี้นะก็คือหนึ่งทานแค่ก่อนนอนนะคะแค่วันละหนึ่งซองแค่นั้นเองนะคะรสชาติมันเนี่ยอร่อยมากๆกนะคะก็คือเหมือนกับเรากินน้ําผลไม้ธรรมดาของเรานีแหละกนะแต่ผลตอบรับที่มันได้กลับมาเนี่ยก็คือมันทําให้ระบบขับถ่ายหนึ่งเนี่ยปกติขึ้นนะแล้วก็ขับถ่ายทุกวันนะแค่นั้นไม่พอนะแฟนเนี่ยยังทักอีกว่า หนึ่งพุงหายไปไหนนะจากที่เมื่อก่อนคือแบบพอระบบขับถ่ายมันไม่ปกติเราก็จะมีผู้หญิงเรามันก็จะมีหน้าท้องใช่ไหมคะก็คือเหมือนกับเป็นพุงออีกตลอดเวลานะแต่พอระบบขับถ่ายมันปกติขึ้นเนี่ยเหมือนกับว่าพุงเราเนี่ยมันยุบหายไปเลยนะเพราะฉะนั้นนะสำหรับสาวๆท่านใดที่มีปัญหานะคะหนึ่งก็นะลองนะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยลองเปิดใจแล้วก็ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูนะเพราะว่าสําหรับหนึ่งเองเนี่ยก็คือตัวนี้มันสุดยอดม,มาก นะคะก็คือลองลองลองใช้กันดูนะคะสวัสดีค่ะ